สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็มีงานออนไลน์มาใหม่นะคะ สายฟรีก็ทำได้เช่นกันค่ะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
Jack it up.
สำหรับเว็บนี้นะคะเป็นเกี่ยวกับการเช่าเครื่องขุดนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะ ช่องแรกนะคะให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ โดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะคะ ส่วน2ช่องนี้เป็นรหัสผ่านของเรานะคะ แอดขอแนะนำให้ใส่6ตัวขึ้นไปนะคะ ส่วนช่องนี้นะคะให้หลังจากที่เรากรอก3ช่องนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็กดรับ OTP นะ จากนั้นก็นำรหัส OTP มาใส่ช่องนี้นะคะ จากนั้นก็ กดลงทะเบียนได้เลยค่ะ แอดขอแนะนำว่าให้คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปเปิดที่เบราว์เซอร์ Chrome นะคะ เพื่อจะง่ายต่อการใช้งานนะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะ เขาแจกทุนให้เรา 399 บาทนะคะ เพื่อไปเช่าเครื่องขุดนั่นเองนะคะ หลังจากสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะเข้าสู่ระบบเลยนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จากนั้นให้กดที่คำว่าหน้าหลักนะคะ มันก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ ให้เรากดไปที่คำว่าลงทุนนะคะ สมาชิกฟรีที่เขาให้เรามานะคะ 399 บาทตรงนี้เขาให้เราลงทุนฟรีนะคะ เราจะได้รับรายได้นะคะ จากการขุดนะคะ อยู่ที่ชั่วโมงละ 15 สตางค์นะคะ ให้เรากด คำว่าการลงทุนได้เลยนะคะ จากนั้นกดคำว่ายืนยันนะคะ มันจะขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นไม่ต้องทำอะไรนะคะ และทาง ระบบมันจะจัดการเองนะคะ เราก็เพียงแค่ ทุกชั่วโมงเรามากดเคลมตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมียอดเงินขึ้นนะคะ เราก็แค่กดเคลมเข้าไป มันก็จะมี เครื่องขุดที่เรารับมาแบบฟรีๆนะคะ อันนี้มันก็จะขึ้นตัวเลขตรงนี้มานะคะ ขึ้นตัวเลขตรงนี้มานะ เราก็แค่กดรับตรงนี้เองนะคะ ทุกชั่วโมงเข้ามาดูหรือว่าจะ นานๆเข้ามาดูทีก็ได้ค่ะ เข้ามากดรับ เอาเงินนะคะ ส่วนรายได้ตรงนี้นะคะ มันก็จะมารวมอยู่รายได้ตรงนี้นะคะ สำหรับเว็บนี้ถอนขั้นต่ำ100 บาทนะคะ เข้าบัญชีธนาคารนะ หลังจาก ที่เรา ตรงนี้สำหรับฟรีนะคะ ส่วนใครที่จะลงทุนตรงนี้เป็นรายได้ต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นยอดที่เราต้องจ่ายนะคะสำหรับใครที่จะลงทุนเช่าเครื่องขุดเพิ่มนะคะ ตรงนี้จะเป็นรายได้ต่อชั่วโมงนะคะ ต่อชั่วโมงนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากจะลงทุนนะคะ ก็ ทำฟรีไปนะคะ ก็คือให้มากดตรงนี้ก่อนนะ ถึงจะเกิดรายได้นะคะ ไปดูในส่วนของการตั้งค่านะคะ อันนี้เป็นข้อมูลส่วนตัวเรานะคะ ไปที่ตรงนี้ละกัน กรอกบัญชีธนาคารนะคะ การกรอกบัญชีธนาคารนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่า เราต้องใส่เลขให้ถูกบัญชีธนาคารให้ตรงนะคะ มันไม่งั้นเงินที่เราถอนจะไม่เข้าบัญชีของเรานะคะ ช่องนี้ให้ใส่ชื่อของเรานะคะ ชื่อนามสกุลนะ อันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ อันนี้เป็นอีเมลที่ใช้จริงนะคะ อีเมลของเรานะ อันนี้เป็น บัญชีธนาคารของเรานะคะ เลขบัญชีของเรานั่นเอง อันนี้เป็น ชื่อบัญชีธนาคารของเรานะคะ เลขบัญชีแล้วก็ชื่อบัญชีอาจจะเป็น กสิกรกรุงไทยไทยพาณิชย์ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเลขบัญชี เลขบัญชีของเรานะคะ ตรวจสอบให้ครบถ้วนนะคะว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัสนะคะ เป็นรหัสที่เรา ใช้สมัครตอนแรกนะคะ เอามากรอกทั้งสองช่องนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าบันทึกได้เลยค่ะ จากนั้นกดคำว่าบันทึกได้เลยนะคะ หลังจากตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอยอดเงินที่เรากดเคลมมาทุกชั่วโมงอ่ะ มันจะถึง 100 หรือยังนะคะ อันนี้เป็น ในส่วนสำหรับคนที่แนะนำเพื่อนนะคะ แล้วเพื่อนทำการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเหมือนกันนะคะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะคะ ถ้าเพื่อนเติมเงิน 1 คนนะคะ เราก็สามารถกดรับตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะได้ 20 บาทนะ ถ้าใครยังไม่กดรับสะสมไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ 10 คนนะคะสำหรับสมาชิกที่เติมเงิน 10 คนนะคะ เราก็สามารถที่จะกดรับได้ที่ 200 บาทนะคะ หรือยังไม่กดรับเลยนะคะ สะสมไปเรื่อยๆสำหรับสมาชิกที่แนะนำเพื่อนเก่งๆนะคะ อาจจะรอสัก 20-30 คนเนี่ยเราก็สามารถที่จะกดรับตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายได้นะคะสำหรับสายแนะนำเพื่อนเก่งๆนะคะ ก็สามารถแนะนำเพื่อนถ้าเพื่อนเติมเงินเราก็จะได้เช่นกันนะคะ ส่วนวิธีการเติมเงินนะคะ อันนี้แอดยังไม่ได้กรอกรายละเอียดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแอดขอกรอกรายละเอียดแป๊บนึงนะคะ สำหรับการเติมเงินนะคะ ก็ให้เรากดที่คำว่าเติมเงินนะคะ สำหรับใครที่จะเติมนะคะ จากนั้นก็เลือกจำนวนนะคะ ที่เราจะเติมนะคะ จากนั้นก็กดตรงนี้ไปได้เลยนะคะ จากนั้นมันจะให้เราเลือกว่าจะจ่ายผ่าน True Money หรือว่าสแกนนะคะ แอดขอแนะนำให้ว่าสแกนนะคะ เพื่อง่ายต่อการแบบว่าเติมนะคะ สำหรับใครที่จะเติมเงินนะคะ สำหรับใครที่ไม่อยากลงทุนนะคะ ก็คือ ทำฟรีนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมมากดตรงนี้นะคะ เพื่อจะรับรายได้ต่อชั่วโมงชั่วโมงนะคะ เราก็แค่มากด รับเงินแค่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหน ที่ อยากจะลองทำเว็บนี้นะคะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ สมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดก็ขอบคุณมากนะคะ สมาชิกที่เข้ามาใหม่นะคะ สมัครเข้ามาใหม่แล้วมาเจอคลิปนี้แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้รู้ว่าเว็บนี้มันทำงานยังไงนะคะ การเช่าเครื่องขุดนะคะ เราสามารถเช่าได้หลายเครื่องนะคะ แต่ว่าถ้าเครื่องอื่นนี้มันก็จะเป็นการลงทุนนะคะ รับรายได้แต่ละชั่วโมงไม่เหมือนกันนะคะ สายฟรีก็จะได้ที่ 15 สตางค์นะคะ ส่วนลงทุนที่ 199 บาท ลดจาก 399 นะคะ ก็จะเหลือชั่วโมงละ 55 สตางค์นะคะ สามารถ เช่าได้ไม่จำกัดนะคะ อยู่ที่ว่าเงินลงทุนของเรานะคะ สำหรับใครที่อยากจะลงทุนก็ ลองศึกษาข้อมูลให้มั่นใจก่อนนะคะว่าเว็บนี้การถอนเงินเป็นยังไงนะคะ ถอนเงินนะคะ เข้าภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ถอนขั้นต่ำ 100 บาทนะคะ สมาชิกที่สมัครเข้ามาตอนนี้จะได้รับฟรี 399 บาท เป็นทุนในการเช่าเครื่องขุดนั่นเองนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เห็นไหมเขาให้มา 399 แล้วเราก็ไปกดซื้อตรงนี้นะคะ เก็บรายได้ชั่วโมงละ 15 สตางค์นะคะ สำหรับเว็บนี้แนะนำเพื่อนได้ค่าคอมนะคะสำหรับเพื่อนที่เติมเงินแล้วก็ เข้ามาแล้วก็จะมีรายได้ในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ มีรายได้หลายทางมากนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือสำหรับเพื่อนเติมเงินเราก็จะได้ในส่วนตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับเว็บนี้การทำงานง่ายๆนะคะ ก็คือการเช่าเครื่องขุดแล้วเราก็เข้ามากดเคลมเป็นระยะระยะกดรับเงินนั่นเองเป็นระยะระยะนะคะ ก็คือไม่ยุ่งยากเลยอีกช่องทางก็คือการเชิญเพื่อนนะคะ การเชิญเพื่อนก็จะทำให้เรามีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ การเชิญเพื่อนก็กดเข้าตรงคำว่าเชิญเพื่อนเลยนะคะ จากนั้นก็ให้คัดลอกตรงนี้นะคะ หรือจะสแกนก็ได้นะคะ คัดลอกแล้วก็ไปโพสต์ตามกลุ่มงานกลุ่ม Facebook ที่เป็นเกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ หรือจะเป็นกลุ่ม LINE ที่เป็นเกี่ยวกับงานออนไลน์ต่างๆนะคะ ที่ไม่ใช่กลุ่มจำเพาะของเขานะคะ เดี๋ยวเขาจะรำคาญเอานะคะ ให้เลือกเป็นเกี่ยวกับงานออนไลน์ที่เขาเขียนไว้ว่าโพสต์งานออนไลน์ฟรีแชร์งานออนไลน์ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะคะ ส่วนการถอนก็กดที่คำว่าถอนเลยนะคะ จากนั้นเขาก็จะให้เรากรอกนะคะ กรอกจำนวน อันนี้จะเป็นจำนวนเงินที่สมมติว่าถึง 100 แล้วนะคะ มันก็จะโชว์ยอดตรงนี้ ตรงนี้ให้ใส่ยอดที่เราจะถอนนะคะ สมมติว่า 100 ก็ใส่ 100 ลงไปนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัสผ่านนะคะ รหัสที่เรากรอกตอนตั้งค่าบัญชีธนาคารนะคะ ว่าเรากรอกตัวเลขอะไรไป ถ้าคนที่กรอกตรงนั้นเป็นรหัสเดียวกันกับรหัสผ่านก็สามารถกรอกได้เลยนะคะ จากนั้นก็กดคำว่าถอนได้เลยค่ะ กดคำว่าถอนเงินได้เลยนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับการถอนนะคะ ถอนได้เวลาทำการนะคะ จันทร์ถึงศุกร์นะคะ 10 โมงถึง 3 ทุ่มนะสำหรับการถอนเงินของเว็บนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ